แบบเข้าเกมมาเงี้ยแบบผีก็จำตะแกสี่ห้ารอบ แล้วก็ยัดแดงใส่ฆ่าตายทั้งทีม <laughs> เฮ้ย มาข้างหลังเออเน็ตเอาหน่อย เออ
นี่ต้องเจอค้อนทอ
มาเด้ ไม่มีอาวุธแต่ต่อยแรง
ผมอยากรู้จริงครับพี่นิวเป็นวันพันแมนจะเป็นยังไง
นี่ก็หมัดหนักมาก โอเค กล่องอยู่นี่พี่ เจอแล้ว
ไหนวะกล่องอยู่นี่ที่
ไปอีกบ้านนะ
มีในบ้านนี้มีกี่กล่องเนี่ย
ข้างหลังนี่นอกบ้านนี่ตรงผมนี่
สองกล่อง มีอยู่สอง
วันเวลอัพเลย
นี่ตรงที่ผมอยู่
โซนนั้น
เราเห็น
โอเคไป
เอ้าเก็บแล้วนี่หว่า
เจอแผนที่หนึ่งแล้ว
โอเค บอลกำลังเก็บแผนที่อยู่ ไปเรารีบมูฟ
บักแมว
ไปเน็ตไปไปไปรีบไป
เอ้ย
ตามมาตามมาตามมา
แม่ผมไม่กลัวเลยครับพี่น้อง
เฮ้ยมันมันมี มันมีไอ้ผีเป่านี่หว่า
เฮ้ยระวัง ไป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 
กล่องนี้กล่อง
อ่าขอลดความกลัวหน่อย ตรงผมมีไฟ ตรงนู้นมีน้ำ ตรงนั้นมีผี
เฮ้ย
และเขาตาย
ฝากด้วยฝากด้วย
ไม่มีใครโล่อะ
mark อย่างนั้น mark ยังไงวะ mark mark ไปที่สัญลักษณ์อะไรอ่ะมันถึงเป็นอย่างนั้นนะบอล
มาร์คผมเหรอ
เออ
มาร์คไปไม่รู้ผมกดตรงพื้นเลยอ่ะพี่
คือกดแค่ alternate อย่างเดียวเหรอ
เออ alternate แต่ว่ามองมองพื้นอะ
อ๋อ กด alternate แล้วมันมันไอ้นี่เลย
The survivors have acquired the first piece of the map.
กดคลิกแค่ที เดียวโอเคเข้าใจแล้ว
Take heart.
ไม่เหนื่อย
กล่องอีกนะ
เฮ้ย อ๋อกูได้อาวุธแล้ว มา มา มา
กล่องอีกตรงเนี้ย
มา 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 กูแปลงร่างก่อนเดี๋ยวแม่งครอบงำมา
มาเก็บกล่องเน็ตเก็บกล่องเน็ตมีกล่องไหม
นะ
มาไม้กูคะมา มา มา ตรงนี้มีกล่องนี้มีกล่อง
มันกันมันกันซะแล้ว
ไอ้นั่นก็มีนะ ได้เก็บกันยัง มีอีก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 กล่องที่ พี่เปิดพี่เปิดเดี๋ยวผมตี อ่ะ
โอ้โดนจ้ำ ระวังนะผมผมจะเป็นไอ้นี่ละ
เออเดี๋ยวผมตีเองเดี๋ยวผมตีเอง
โอ้เยี่ยมเลย
ว่าเรา ผมคิดว่าเราควรฆ่ามันทิ้งซะเดี๋ยวนี้
ตัวแดงไม่ไม่มีเป่าอ่ะ
ตัวแดง
พี่บาเป่าได้เลยใช่ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
เจอพี่ ไม่ได้แล้ว
มึงพลาดแล้วที่มึงไม่สิงกู แต่ก็ดี
ผมจะโดนสิงเดียว
หาไฟก่อน
หาไฟเดวิ่งหาไฟ
ผมไม่กลัวผมปฏิเสธที่จะกลัวพวกผีเหล่านี้
อันนี้เก็บอันนี้เก็บแล้วใช่ไหมเฮ้ยยังนี่หว่า
I will drink this, but I don't like it.
นี่มันมอน ผีแม่ง เหนียวนะเพราะแม่งเป็นผีชุดเกราะทองอ่ะ
เฮ้ยขวาน
ในกอดทองนี่กว่ากว่ากอดเหล็กอีก หมายถึงไหมครับ
ทำไมมันลงแต่ผมวะ มั่วซั่วฮะมันมั่วซั่วฮะ
อะไรนะ
ตรงนี้ข้างหลังไม่มีวะ โอ้โหมาเลยดอทเป็นหรือเปล่าหืมหืม เหนียวเหนียว
แบบเราอยู่จุดนี้เลยนะพี่
อืม เอาอยู่ไหมเล่าแปลงร่างอะแต่มาดิมาดิมาดิมามาดิเพื่อนเสยครับ
แบบไกลนะ
มา ปาด ปาดดากเขาเรียกปาดดาก ปาดเกาะทอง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  เกาะทองเหรอ ทองคำอืม
ว้า
อืมเสยเข้าไป
แล้วไม่ได้กระสุน
โอเคอยู่อย่างไกลเลยไปขึ้นรถ
ไม่มีรถไปไหนอะ รถไหนอะ
เดี๋ยวเราไปเอา
โอเคโล
เฮ้ยรอบนี้รถตู้ไหมเฮ้ยเฮียไกลล่างช่วยด้วย
โอ้
เอาปืนแล้วมองไม่เห็น
เอาหายแล้วหายแล้ว
ไปยัง
หายแล้วหายแล้ว เฮ้ยผมโดนผมโดนผมโดนตัวแดงผมโดนตัวแดง
เลือดอ่ะ
ไม่ไหวแล้วไปยิงพี่เลย
เร็ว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 
ไปกินเลือดไปกินน้ำเลยไปกินน้ำใส่ตรงนั้นเลยกินน้ำใส่ฮิวเลย
กินแล้วผมกินแล้ว
ส่วนแป๊บนึง
จะล้มจะล้ม กินแล้วกินแล้วน้ำแล้ว
เผลอกดอีกแล้ว
เออได้โอเคดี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  ไปขึ้นรถขึ้นรถ โอ้โดนหลอกแกแม่งจำแต่กู
เร็วๆผีมาแล้วจะเป็นจะกลายร่างไหมเนี่ย
ไปพี่ ข้างบนพี่เดี๋ยวไปหาไฟแล้วจุดไฟผมหน่อย โหรอบนี้รถใหญ่วะ
จะถึงแล้วนะ อ่าอ่าลงเลยลงลงลงไฟไฟมันจุดอยู่แล้ว
ไอ้โง่แล้วมาแล้ว
โอเคโอเค
โอ้ยดีนะไอ้ห่าระวังระวังจะโหมันเอารถหนีกลับไปเลย <laughs> คุณตีใช่ไหม
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยลันโด
โอ้โหโอเคขอบใจมากเพื่อนวิ่งก็ได้วะ
ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่
นี่ก็เอารถกลับไปทางแล้ว
ไก่ว้าวไก่ว้าว
ที่ผาย
โอ้โห
เจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
ไก่ว้าวอย่าใจเย็นเด็กไก่ว้าวไม่งไม่รอเลย
แล้ว เรายืนมองกันตาเป็นมันเลยฮะ
<laughs> แค่วิ่งอ่ะคือจบแล้วทุกอย่าง
ได้ไอเดียแล้ว
ขอบคุณนะไอ้เหี้ย
ได้ไอเดียในการวาดรูปแล้ว
ขึ้นไปไงวะ
ยืนมองตากันปิบๆเลยฮะ
แล้วแผนที่อยู่ในนี้แผนที่อยู่ในนี้ ชั้นบนแผนที่อยู่ชั้นบน
มีกล่องด้วยข้างบนอ่ะขึ้นมาเอากล่อง
อืม
You have obtained another section of
กล่องกล่องกล่อง
อืม
Surely,
อื ม
luck is on your side.
ขึ้นตรงไหนวะ
อืม
จะมาไหมมากันไหม
มามามา
ได้มา
ไปเน็ตไปไป
ไปตรงไหนอ่ะ
มาไปตรงที่เขาอยู่กันอะ
เออ
เลี้ยวขวาตรงนี้ โอ้โหสุดยอดเลยน้องกูเออนั่นดีมากเออเข้าไปเออนะลงเลยนะน้องลงเดี๋ยวเน็ต
เฮ้ยอะไร
มีอยู่ตอนนี้เหรอ
พี่บ้า กล่องอยู่ไหน กล่องอยู่ไหน
ชั้นบนชั้นบน ข้างนอกเนี่ยตรงเนี้ยทางขึ้นเนี่ยทางขึ้นเนี่ย
โอ้ไม่ได้กระสุน
โอเคเน็ตตรงนี้
That'll teach you.
อะไรเหรอ
กล่องกล่องกล่อง
อ๋อ
ชั้นบนชั้นบนขึ้นไปชั้นบนชั้นบน
ไหนอะ
ข้างล่างด้วยข้างบนด้วย
ข้างล่างตรงไหนวะมีด้วยเหรอ
ข้างล่าง
I'm not a fan of this stuff. It does the trick.
วิเรามีเท่าไหร่แล้วเนี่ยลูกพี่ไปบิดยังอ่ะ
บิดไปแล้วสามร้อยห้าสิบ
วิสามสิบ
มีคนบิดตามป่ะ
ไม่รู้เรื่องโอ้โหโดน
ยังยัง
jump scare แต่ไม่รู้เรื่องเลยไม่เลยไม่กรี๊ด ขอคิวแป๊บนึง
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อ๋อยังไม่คิว
เน็ตเลือดยังไม่ลดเลยจะฮิวทำไม
หมายถึงทิเก็ต
ไม่ไม่ไม่ทิกเก้นเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้ไงเน็ตต้องไปหาพี่เขาด้วย
โอเค
ไปยืนใกล้ๆพี่เขาค่อยค่อย
ไปนู่นแล้ว
เออโอ้โหอยู่เป็นยอดฮิวไม่ถึงหรอก
ลอยนู่นแล้ว
ไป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 
โอเคช่างแล้ว
เฮ้ยเนทอย่าไปกลัวเรามี
รถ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 
ของอยู่เยอะ
เดี๋ยวโชว์ skill การขับรถที่
ไปไป
epic
ใช้อก
ไปไป
ที่สุดในสาม
เลยเลย
อยากขับรถดี
บอลแม่ง hunter จริงว่ะ
ปุ๊กใส่ที่แบบปุ๊กอะ ใส่ลุย เป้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 บ้านเรามียอดเท่าไหร่ละ
รถขับรถขับรถ
ฮะ ยอดเหรอไม่รู้เนมช่วยเปล่านะเดี๋ยวถามให้
มีกล่องด้วยมีกล่อง
ไม่ได้นะเป้ถ้าเป้อยู่
ทำไมตัวนี้มันยืนนิ่งไง
แต่ว่า
พวกเราเหรอโอเคพวกเรา
สองร้อยสิบของฟิล์มอะฟิล์มร่วมด้วยไหม เพื่อเพื่อซ่อมพรวนดินคุณภาพของบ้านเรา
ปืนพก เออ
บนมีกล่องอ่ะ
ข้างบนมีกล่องตรงผมมีกล่องตรงผมมีกล่อง
เอ้ยได้แผนที่แล้วเด้อแล้วมีกล่องข้างล่างด้วย
The survivors have gathered the
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้มันคุม
Make haste to the lost
ข้างบนมีตัวแดง
Necronomicon and Kandarian Dagger.
ไหนไหน
หายไปแล้วโอเค
อ้าวแล้วผมจะขึ้นยังไง
ขึ้นมาตรงบันไดขึ้นมาตรงบันไดมีบันไดอยู่
เจอบันไดแล้ว
เฮ้ยเราไอ้นี่แล้วเนี่ย ครบแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ครบแล้ว
เอ่อเดี๋ยวนะเราต้องไป
ไปนู้นก่อนไปมีดก่อนขึ้นรถขึ้นรถ
ไปไปไปใครอ่ะพี่นิวปักนิว
นะ
จะโดนสิงแล้วนี่
เดี๋ยวพี่
แอบขับรถแอบ
มาเร็วขึ้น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 เร็ว
อืมเต็มหน้า
ไฟเหรอไฟปะ
ต้องจุดไฟก่อนเหรอพี่
ไฟจุดไฟจุดไฟ เน็ตลงรถดิ ลงรถแล้วตามมา
อ๋อผมดิวให้แล้วนะน่าจะได้อีกเก้าสิบบาท
อุ้ยจริงเหรอ
เฮ้ยกูกายไอ้เฮียกายกายระวังกายกาย
โอ้โห
แรงด้วยเฮีย
เป้ก็ยกไอ้
โอเคหายแล้วหายแล้ว
ซื้อมาไปหนึ่ง
เอ้าโอ้โหอีกแล้ว
พีแม่งสอยผมไปสองนัดเย็ดเป็ด
เน็ตอย่าไปกดคิว โอเคหายแล้วหายแล้วไปไปไป
เอาไปเอาเก้า
คือเวลา
รวมกับยอด
เจออะไรที่ชอบเผลอกดตลอด
ปิดรายการได้
ไม่ใช่เกนชินเน็ต
รอรอสี่ทุ่มอ่ะก่อน
พี่ผมไม่ได้เล่นในคอม
ขึ้นรถขึ้นรถ
พี่ก็รู้คอมผมเล่นเกมทีไม่ได้
มา
มันโอ้โหนี่
แต่เม้นบอกมีอยู่ร้อยเอาเอา
ไอเนี่ยคอมเมนต์อ่ะรวมกับของลูกพี่แล้วใช่ป่ะลูกพี่
เออรวมของของฉันแล้วได้สามประมาณสามร้อย
อ๋อพี่ผมรู้แล้วผมติดคิวมาจากไหน
เป้ก็รวมกับยอดเก้า
เดี๋ยวนะ
อีมอน
ขึ้นขึ้นรถอีกคันนึงมาเลย
มีกล่องมีกล่องมีกล่อง
เก้าสิบบวกไปเจ็ดสิบห้าร้อยสิบบาท
ไม่หรออุ้ย
ให้เป้ดิวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เป้เป็นคนประมูลแล้วกัน ขึ้นรถขึ้นรถ
ก็ล่ะ
โอ้โหดี
ยอด
ไปเลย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 
ได้ดิวะได้อีก
ลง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 ไปไปที่มีด
Come get some.
โอเคสวย ไปลุย ลุย ลุย
Inside its orb to speed the process.
ลุย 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 ตรงนี้มีกล่อง
ในอนาคตเตอร์ทำมีดหมอไหมนี่ไหมเนี่ย มีดหมอมาแบบโอพีอะ
นี่
อ๋อ
โอ๊ย
เก๋ๆอะ
อ๋อใช้ประโยชน์อะไรไม่ค่อยใช่เลยนะ หนักกว่าครอบครัวอีกนะ น่าจะปัก
เฮ้ยตรงนี้บอส แปลงร่างแล้ว บอสเหรอ บอสบอสเหรออืม เนกินน้ำเนกินน้ำ กดสองกดสองกดเลย
เอาน้ำหมด
น้ำมีอยู่กดเลขสอง เออ พอพอพอ กดครั้งเดียวเต็มหลอดแล้ว
ใส่ชุดแดงแล้วแม่ง ทุกคนแม่งเข้ามาตีพี่หมดเลย
มากเลย
อืม อืม โอ้ยแปลงร่างกูแปลงร่างระวังด้วย ระวังกูไม่อยาก last kill เออหายแล้วหายแล้ว ไอ้เหี้ยกูจะ triple kill ก็เหรอ อืม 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 อืมอืม เออ เออ เออน้องกูกูจัดการเองน้องกูกูจัดการเองเอ้ยเด็ดโอเคไปน้องพี่เตือนสติเองแล้ว ต้องเบิร์ดกันโหลก
โลกก็ไม่มี
คิววางใช่ไหมโอเคดีมาก
สับสนกับไอ้ไอ้กลุ่ม
อืม
ผมติดรู้
อืม
หมาหมูเฮ้ยสามัคคี
เป่าเป่าเปเป่าเปเป่าเป โอเค
The living have seized the Kandarian dagger.
ไอ้ตัวนั้นมันออกมาพอดี
You are one step closer to defeating the spirits of the book.
โบ๊กเขาให้โบ๊กเขาให้
ต้องไป
โบ๊กให้
จุดแล้วนะ
แตกมาตัวเดียวแตกเหลือสามนาที
สิบสาม
ไปจุดไปจุด
โอ้เลขอาถรรพ์นั่นน่ะ
ไป ยาวยาวยาวย่างย่าง
ไม่น่าขึ้นเลย หายไปไหนหมดเลย
ไปตามมาตามกันมา
ก็คือทอทอเมนต์มันโอนให้พี่แล้วเหรอ
เชียกูเดี๋ยวอาบไฟก่อน
ยังนะ เพราะไม่มีใครเข้าเกมเลยนี่
อ๋อ
หรือหรือถ้าเม้นอยู่กับเป้เม้นโอนให้เป้ได้ไหมรวมยอดที่เป้ไปเลย
ไอ้เหี้ยเงินยังอยู่ที่ฉันอยู่เลย
เอาเหรอ
ตรงนี้มีไฟตรงนี้มีไฟมาตรงผมมาตรงผม
It's gonna be okay.
โอเคโอเค มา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 
Got a fire going here.
เฮ้ยขวานว่ะ ไอหาของแท้เว้ยของแท้ต้องขวาน ไก่มาไก่มา
Use this?
โอเควิ่งต่อเน็ตวิ่งต่อไปไปไป
มีมีกล่องมีกล่อง
ตรงไหนตรงไหน
โอ้โหไม่มีของ
ไก่มึงตาดีจังวะ โอ้โหแม่งอยู่ตรงนี้กูยังมองไม่เห็นเลย
ไม่มีโล่เลยอ่ะ
It does the trick.
ไม่ไรเน็ตไม่โลไม่ไร
ก็รู้ว่ากดหลบไม่ค่อยทัน
ไปวิ่งไปวิ่งไป
ว่าเอาไอ้เนี่ยดีกว่าเดี๋ยวนะแป๊บนึง
เกียร์เต็ม
วิ่งทิ้งเป็นคนเดียวเลยโดน
วิ่งไปวิ่งไปพี่ตามหลังอยู่ไม่ต้องห่วง
จะโดนเตะตูดตลอดทางไหมเนี่ย
สิบสองนาทีเหลือเหลือ ไปเอารถฮะเพื่อความชัวร์ เหลือดีกว่าขาด
นั่งดูพร้อมกัน
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปไก่ไก่ว้าวพี่บามาอยู่หลังอะ พี่บาไหวเปล่า
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะมันไม่มีใครพี่อยู่คนเดียว
โอเค
นี่มันเดี๋ยวนะใครหยิบ shotgun ไอ้นี่ผมไปวะ shotgun แบบนัดนัด
พี่พี่พี่หยิบมาพี่หยิบมา
นัดเดียวโป้งอ่ะ
โอ้ดีมาก
This
โอ้โหกูเตรียมตัวจะกลายร่างอีกแล้วไอเวนเอ้ย ลาก่อนเพื่อนฝูง
Spirits of the book will stop at nothing to halt this
เล็งที่ไว้
กู
process.
ก่อน
ไม่ยอมกายหรอกกูกายก่อนเลยงี้ อีเวน
ไอ้ตัวเปล่าอยู่ไหนเดี๋ยว
อืม
หัวหน้ามาหัวหน้ามา
โอ้ย หัวร้าย
มันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างในอยู่ในถ้ำ
อืมอืมเฮ้ยผมล้มผมล้ม ระวังระวังด้วย ไหนกินน้ำไหนกินน้ำเฮ้ยอย่าออกห่างอย่าออกห่างไปหาไปหาพวกอย่าออกห่าง ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ต้องกินน้ำนะมาช่วยพี่มาช่วยพี่
ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้
ช่วยพี่เสร็จแล้ววางแล้วกด คิว นะช่วยพี่เสร็จแล้วกด คิว โอเคกด คิว กด คิว กด คิว
โอ้โห
โอเคดีมากดีมาก
กินไม่ทัน
พี่ตีอยู่ช่วยพี่บาช่วยพี่บาต่อช่วยพี่บาต่อเอ้ยเอ้ยโอเคโอเคโอเคล้างไปล้างไปล้างไปพี่ช่วยเองพี่ช่วยเอง
ไอ้โดนวิญญาณ
โอเคพี่ช่วยเองพี่ช่วยเองไหวพี่ไหวพี่ไหวมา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 ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มาผมมาผมมา
ไหนกินน้ำไหนกินน้ำมากินน้ำตรงพี่กินน้ำกินน้ำ
กินเลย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 
ดีมากดีมาก
ไม่อร่อย
ไอ้ไก่ไหวเปล่า
ได้ไหวไหวไหวผมไหวผมไหว
ไหนกินอีกทีไหนกินอีกที
น้ำหมดแล้วเนี่ย
น้ำหมดโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ นี่อยู่ที่พื้นสองขวดเลยตรงพี่ตรงพี่ตรงพี่มาเก็บมาเก็บตรงพี่ เก็บเลยเก็บเลย เก็บเสร็จกินเก็บเสร็จกิน กินเลยกินเลยกินเลยรีบกินเลยรีบกินเลย เออเออกินเลยกินเลยกินเลยกินกินกิน กินไปแล้วใช่ไหม
แล้ว
โอเคโอเคโอเค
ฟาดหัวคนอื่นอยู่
อันนี้แม่งช้าไม่ได้ช้าสองวินี่คือเกมพลิกเลย อืมอาจ อาจ
ต้องต้องไอ้นี่กันหน่อยฟังเสียงช่วยกันหาไอ้ตัวคุย
มันยังอยู่ป่ะมันยังอยู่ป่ะ
ตัวคุยเหรอ
เออมันยังเป่าอยู่นี่ ไปหาไปหาเดี๋ยว
เดี๋ยวผมหาให้เชียร์ให้โดนสกัดวะ
เจอแล้วผมเจอแล้วอยู่นี่อยู่นี่ตรงผม
โอเค
ไปเลยไปเดี๋ยวเดี๋ยวพี่คุมให้
ผมขึ้นไปไม่ได้พี่
ผมไม่ไหวผมไม่ไหวแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไป
โอเคโอเคโอเค
ผมไม่มีกระสุนผมไม่มีกระสุน
เน็กกินน้ำ กินน้ำ
ไหน
มีอีกเปล่า
วิ่งไปเลย
โอเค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 
หมดแล้ว
โอ้ผมไม่มีกระสุนเลยไม่ซื้อ
You have procured the lost pages of the
โอเคได้แล้ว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 มา รวมมารวมมารวม
รีโอ้โหเหี้ย รีเลือดก่อนไหมเนี่ย
Necronomicon. The power of the book is within reach.
มีฮิววะ
มีรอรอรอสิบวิ
มีดมีดมีดเดี๋ยวเอามีดก่อน
Oh, this'll detect the
อืม ต้องหาน้ำเพิ่มว่ะ
You now possess the lost pages and Kandarian dagger,
เออขอ
โอเคเน็ตมาวางฮิว ตรงนี้
and must face the Dark Ones.
โอเคดี มาก
I wish you the best of luck.
มี น้ำผมมีน้ำเอาวะ
เอาเอาให้เน็ตเอาให้เน็ต ไอ้เหี้ยกูจะเดี๋ยวนะกูหนีก่อน ไปเอาไฟก่อน
เน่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 เอาไปเอาไปสองขวด
เก็บน้ำไปในเน็ตอย่าเพิ่งใช้นะตรงนี้มีกล่องบอลบอลบอลมาตรงนี้ตรงนี้มีกล่องตรงพี่
ดูแล้วแล้ว
เฮ้ยเอ้ยแม่งไม่ให้กูไปหาไฟ
เปิดเองผมเปิดเองพี่ตีไป
เดี๋ยวพี่จัดการเองไปหาไปไปไปเลย
ผมอยากได้ปืนใหม่อ่ะ ไม่มีเลยเหรอ
โอ้ยเต็มแล้ว
เอาปืนเก่าที่ได้ที่ที่ที่บอลนี่ปะล่ะ บอลไปหาเก็บปืนอันไหนสักอันหนึ่ง
ไม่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  ปืนอะไรก็ได้อะที่
บอลมาบอลมาหาพี่บอลมาพี่ ไฟไฟไฟ
ผมต้องการกระสุน
โอเคหายละ
ตายแล้วหลงทางในถ้ำ
เอ้ยเอา โอ้ อยากได้ชนิดอื่นเลยอะที่ไม่ใช่ลูกซองอะ
ต้องไปหาใหม่วะ
เอาลูกซองไปเอาลูกซองไปเอาลูกซองดีๆไป
อันเนี้ย
เอาอย่าลืมเดี๋ยวมันวงกลมมันบีบนะ
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
ผมไม่มีกระสุนผมไม่มีกระสุน
อย่าลืม
โอเคไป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 
ไม่ไม่ไม่
ไม่มี
เดิน
คือเอามา
กระสุนเลย
ไปฟาร์มไปเดี๋ยวเดินเดินไปเรื่อยๆแล้วไปฟาร์มเอา
ผมก็ไม่มี เออเดินไปฟาร์มไปไป
ตายแล้วปวดหัวแล้ว
ไปไปเน็ตไป
ตีจบเกมกันเลยอ๋อ
ไปไปไป
เหนียวจังวะ
เดี๋ยวดูบ้านหลังบ้านหลังนี้มีกล่อง เดี๋ยวดูน้ำให้
มีกล่องกล่องเลยกล่อง
ไอ้ยามือ ผีเวทปลาทิ้งแม่งเลย
น้ำน้ำมีไหม ใต้ดินเดี๋ยวดูใต้ดินให้
มีอาวุธชนิดอื่นไหม
เฮ้ยน้ำน้ำข้างล่างมาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เก็บให้
หาพวกปืนปืนแบบปืนเล็กปืนอะไรให้ผมหน่อยเลย
เฮ้ยเฮ้ยไม่รู้ทำอะไรเออเออ
เอาเชี่ยเผลอกินโอ้โหไปเอ้ยกู
โอ้โห
อันเน็ตนี่นะที่พื้นนะเดี๋ยวพี่โยนให้น้ำ
เนี่ยมันมีมีมีซองปืนคู่อ่ะมาตรงพี่อ่ะลองมาดูที่พี่
อ่ะเก็บน้ำเก็บน้ำ
ตายแล้วปวดหัว
เก็บน้ำยัง
เก็บแล้ว
เฮ้ยรีบไปรีบไป
ไกลไกลมันบอลมานี่บอลมา
ต้องรีบแกแล้วผม
แป๊บนึง
ดูที่พี่
ปวดหัว
ผมวิ่งอยู่พี่ผมวิ่งอยู่พี่ผมวิ่งอยู่ ใจเย็น
สวัสดีพี่ชายคนที่รักของผม
ปืนอันนี้ได้ไหม
ไม่ได้อ่ะ
ไม่เอาเหรอ
ไปไปไปรีบไปก่อน
ไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้
รีบไปรีบไปเน็ต
ไปไปเลยไปเลยไปเลยช่างมันไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวไม่ทัน
เดี๋ยวพี่ปันเองเอาไปเลย
ผมค่อยๆแวะส่องส่องตามทางเอา
เฮ้ยเฮ้ยแดงแล้วแดงแล้ว วิ่งเลยฟาร์มไม่ได้แล้ววิ่งเลยยาวยาว
แดงดูไงว่าแดง
กรอบไงไอ้เหี้ยกูกลายร่างอีก เฮ้ย ยิงยิงเออยิงหายแล้วหายแล้วหายแล้วรีบไปรีบไป
โอ้ย มีซอมบี้ซอมบี้บ้าที่ไหนไม่รู้มาเสือก
ไปเถอะไปเถอะไม่ต้องสนใจไป
ไม่ต้องสนใจวิ่ง
ขอโทษขอโทษครับ
โอ้โหเย็ดเค
ฝ่าไปเลย
ไปไป
เออสะดุดล้ม
วิ่งฝ่าตรงมาเลยจะเจอแล้วจะเจอแล้วอีกหกสี่เมตร
ติดไฟกันมันพี่ต้องติดพี่ต้อง ไก่มาเอาว้ามาเอาก่อนมาเรามานี่ก่อนแป๊บนึงเรามานี่ก่อน
ไปไปไปพี่
เอ้ยเผลอกดอีกแล้ว
มา
เผลอกด
มา
ว่าฮิวยับยับแน่เลยฮะ
เออเนี่ยต้องกดเก็บไว้นะ ฮิวนี่สำคัญมากอะ พลิกเกมได้เลยอะไร
เฮ้ยเฮ้ยมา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 เผาหน่อยเผาหน่อย
เล่นคีย์บอร์ดเยอะไปหน่อย บ้า
ไปไปลุยเลยลุยเลย
เน็ตไปยิงเน็ตไปยิงนั่นไปเดี๋ยวพี่จะไล่เก็บพวกบอสพวก
กด control กด control ยิงไปยิงไป
เดี๋ยวพี่จะเก็บพวกลูกน้องมันไปจัดการตัวยิงไอ้
ระวังนะระวังนะผมจะกลายร่างนะ
control ตัวโดน
เน็ตอยู่หลังพี่ไว้
รอก่อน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 
ไหนอะพี่
เฮ้ยบอสบอส
โอ้มาเร็ว
กินน้ำเน็ตกินน้ำ กินน้ำกินน้ำกินน้ำ
เฮ้ยตาย
กดก่อนกดก่อน โอ้ไม่ทันว่ะตาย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 
มาแล้วมาแล้วกินอยู่
เอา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 
ตายหมดเหรอ
ตายหมดตายหมดเหลือเน็ต
เอาไอ้โดนดูดวิญญาณเนี่ย
ไม่ไหวไม่ไหวเรียบร้อย
เรียบร้อย ใส่ชุดแดงนี่ไรตายห่าทุกทีเลย
ช่วยไม่ทันช่วยไม่ทัน
โอ้ย
เออฮิวมันเล่นยาก
วิ่งปวดหัวอยู่แล้วตอนเนี้ย แล้ว
โอ้โหเรียบร้อย
มันเก็บกดไอ้กดหลบตรงแม่นพิมพ์จริงๆ
โอ้
ว่าผีชนะ
ตาแดงเลยแต่ผีรอบนี้แม่งเหนียวจริง
เออชุดนี้มันผีดุ
ผีดุ
If you have failed to seal the breach,
ก็ใครบอกว่าให้อยากเจอผีน่า
I fear there is nothing more to say.
กลัวเนี่ย ฮะ
All hope is lost.
เออได้เจอจริงๆเลย